สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็มีเกร็ดความรู้เจ๋งๆมาฝากกันนะครับ เพิ่งได้ลองดู อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลิปนี้นะครับ จะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเพลงจากใน YouTube แล้วก็เอามาเป็น sound นะครับ sound สำหรับทำวิดีโอ เราสามารถเอาส่วนหนึ่งของเพลงครับ ช่วงเสียงดนตรีของเพลงส่วนหนึ่งนะครับ เอามาทำเป็น sound ได้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เอฟเฟกต์เสียงประมาณนั้น อาจจะใช้ดนตรีของเพลงนั้นๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้เพลงเต็ม เพราะว่าสำหรับบางเพลงอาจจะใช้บางท่อนได้แล้วไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าบางเพลงก็ใช้ท่อนสั้นๆ ก็ติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ โอเค ก็เกริ่นๆไว้ก่อนละกัน ไม่พูดมากละกัน มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มแรกเราจะหาเพลงก่อน หาเพลงที่จะดาวน์โหลดนะครับ เลือกไปใน YouTube เลย ผมมี YouTube ของผมก็ประมาณนี้ ออกมาจาก YouTube ปุ๊บกดที่เนี่ยครับ Document เนี่ยครับตัวนี้แอป Document นะครับ ถ้าใครไม่มีก็แนะนำครับให้ไปหาโหลดนะครับ อันนี้เป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งสำหรับดาวน์โหลดเพลงเลยนะครับ ดาวน์โหลดเพลงจาก YouTube ก็ได้นะครับ หรือวิดีโอก็ได้ แต่ในที่นี้ผมจะมาดาวน์โหลดเพลงจาก YouTube กันนะครับสำหรับถ้ารุ่นเก่าๆมันจะเป็นหน้าจออีกแบบหนึ่งแต่สำหรับผมอันนี้เรียงไอคอนแบบนี้ผมเรียงไอคอนไว้แบบนี้เองนะครับ ให้โฟกัสที่เมนูมุมด้านล่างขวานะครับ เนี่ยครับตัวนี้โอเค กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือผมเซตค่าไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เซตนะครับ แนะนำให้กรอกลิงก์ไว้ ที่แรกมันจะเป็นให้เรา search แหละ อันนี้พอผมกรอกลิงก์ด้านบนเรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นอย่างที่เห็น มันก็จะเป็นเนี่ย มันก็จะมาหน้านี้แล้วหน้านี้นะครับ ใช้สำหรับดาวน์โหลดเพลง แล้วก็หรือ MP4 ก็ได้ MP4 จะเป็นตัววิดีโอนะครับ ก็คือมีทั้งภาพทั้งเสียง แต่ว่าเราต้องการแค่เพลงกด MP3 แล้วก็เหมือนเมื่อกี้ลิงก์จะหลุดกดโอเค ลองเอาเพลงนี้ดีกว่านะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมกลับไปกดที่นี่เสร็จแล้วกดวางนะครับ เลือกเป็น MP3 เรียบร้อย กดไป โอเค Running โอเค กดดาวน์โหลดขึ้นมาแล้วครับผม ชื่อเพลงก็ขึ้น เสร็จแล้วกดคำว่า done โอเคครับผม ถ้าสังเกตเห็นด้านล่างนะครับ มันจะมีขีดเล็กๆเนี่ย อันนี้คือมันกำลังดาวน์โหลดนะ ระหว่างนี้เราก็รอไปก่อนนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยนะ เมื่อกี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ เรียบร้อย ก็เนี่ยครับ พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้น1แบบนี้นะครับ กดเข้าไป ก็ลอง test เพลงนิดนึงที่ดาวน์โหลดมา โอเค ใช้ได้ใช้ได้ แล้วหลังจากนี้ครับ เราจะเอาเพลงตรงนี้เอาไปลง KineMaster นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูที่ไฟล์ก่อน เราจะย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์เรา นะครับ เอาเป็นโฟลเดอร์หลักตอนนี้ก็นี่มาอยู่ที่ดาวน์โหลดบนนี้นะครับ เสร็จแล้ว กดแชร์ไปเลย กดให้เป็นตัวเลือกแบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มคำว่า more นะครับ มุมล่างขวาสุดนะครับคำว่า more เสร็จแล้วก็จะมีให้กดปุ่มคำว่าแชร์นะครับ กดคำว่าแชร์ครับ แล้วก็เอาไปให้แอปที่เราต้องการจะใช้นะครับ เป็น KineMaster โอเค KineMaster นะครับ ก็รับเพลงมาเรียบร้อย หลังจากนั้นเรา ไปเลือกตามที่เราต้องการได้ เนี่ยครับ เพลงมันก็จะขึ้น มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ภายในนะครับ ก็จะขึ้นมา โอเค ถ้าเราไม่เอาเพลงนี้ก็ตัดออกนะครับ แล้วก็เลือกเป็นเพลงนี้ก็ได้ กดบวกนะครับ มันก็จะขึ้นกับวิดีโอของเรานะครับ ส่วนถ้าเราต้องการใช้แค่ท่อนแรกนะครับ ไม่เอาเยอะก็กดตัดออก กดคำว่าเนี่ยครับ กดอย่างแรกกดที่ปุ่มเสียงก่อนนะ ช่องเสียงก่อน จากนั้นกดที่คำว่าตัดหรือแยกครับ แล้วก็เลือกจากด้านขวา เราจะตัดจากด้านขวา โอเค มันก็ออกหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ดึงให้มันเสมอกับคลิปนะครับ ดนตรีจากเพลงที่ใช้ก็จะเข้าเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อย แต่เมื่อกี้ผมใช้เป็นเพลงนี้ เดี๋ยวขอลองทำใหม่อีกรอบนึง เพลงที่ผมใช้ชอบเป็นเสียงเพลงตรงนี้มากเลย โอเค ตอนนี้มันไม่เสมอกัน เดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดการก่อน ลบไปก่อน ไม่ไหว นะครับ จากนั้นกดบวกเหมือนเดิม แล้วก็กดลองฟังดูก่อน ท่อนไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคก็กดตัดออกนะครับ อันนี้ผมจะตัดจากซ้ายไปโอเคครับ ตอนนี้จะดึงคลิปให้มันเท่ากัน ดึงไงวะ โอเคมาด้านหน้าปุ๊บกด โอเคเลื่อนตัวนี้มาข้างหน้าสุดนะครับ จากนั้นเราเอานิ้วไปกดที่ ชุดกล่องเสียงด้านล่างนะครับ กดค้างไว้แล้วลากมาครับ โอเคเราก็จะได้ เพลงช่วงที่เราต้องการแล้ว หลังจากนั้นก็ตัดในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับ เหมือนเดิมกดที่ช่วงกล่องเสียงมันเนี่ย เมนูเสียงด้านล่างนะครับเนี่ยกดให้มัน ขึ้นแบบนี้เลย หลังจากนั้นกดที่รูปกรรไกรนะครับ ตัดจากขวา อันที่2คราวนี้เราก็จะได้พอดีกับคลิปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์เปิดตัวของ วิดีโอผมที่แบบตัดช่องสั้นๆเอามาใช้ได้นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงก็ได้ เราอาจจะเอาเป็นเพลง sound หรือเอฟเฟกต์ หรือจะอาจจะเป็นเอฟเฟกต์จาก YouTube จากคลิปอะไรก็ได้นะครับ ถ้า เรามีจินตนาการหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์จาก การทำวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าจะเอามาลง YouTube ก็ ต้อง ทดลองในเรื่องของลิขสิทธิ์ด้วยต้องระมัดระวังในตรงนี้นะครับ อาจจะมีบางเพลงบาง sound ที่ใช้ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีลิขสิทธิ์ของใครของมันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองกันผมตัดเพลงมา ครับ อันนี้จะเป็นเสียงดนตรีของเพลง แต่ผมตัดมาแค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็ใช้สำหรับคลิปนะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการคลิปวิดีโอนอกนั้นก็กด export ไปนะครับเนี่ยครับ กดที่มุมขวาบนก่อน แล้วก็ค่อยมากด export เราก็จะได้วิดีโอนะครับ ตามที่เราต้องการ แต่อันนี้ผมกดไปแล้วเรียบร้อย ก็ อันนี้ก็เป็นรีวิวพอเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่สนใจหรือแบบว่ากำลัง ทำวิดีโอนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะเอาเพลงหรือเอฟเฟกต์เสียงมาจากไหนนะครับ แนะนำก็โหลดตาม YouTube ที่ผมให้ข้อมูล ช่วงแรกๆไปเลยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยนะครับ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ ผมจะมาไล่ตอบให้ทีหลังนะครับ สำหรับใครชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด